ามติดเรื่องจริงนะครับผม ของคน อยากกินเบียร์นะครับแต่ไม่อยากกินเบียร์ใกล้ๆนะครับผม น้องครับหันหน้ามาดีครับอ๋อน้องเป้นะครับผมทริปนี้
ไปครับ
หนักมากเลยครับทริปนี้เพราะว่าน้องเขาตัวใหญ่ด้วยนะครับ
หนักน้ำหนักเลยพี่ได้ไขมัน
ฝั่งโน้นใครครับเนี่ยใส่แว่น ขอมือหน่อยขอมือหน่อย
เสียเก้ครับ
โอ้โห
ถ่ายที่หมาแล้วก็ถ่ายที่หอบ
ซูมไม่ได้นะครับวันนี้ต้องไปซูมใกล้ๆนะครับ
ถ่ายไปที่หมาดิ นั่งหอบอยู่หมาหอบ
มีอะไรจะกล่าวไหมครับทริปนี้
ไม่มีแล้วครับเหนื่อยชิบหายครับ
โอเคครับต่อไปครับมีอะไรจะพูดไหมครับตอนนี้
เหนื่อย ยกหนัก
โอเคตรงโน้นใครแล้วโอ้โห
ไม่เหนื่อย
วิวดีมากครับบรรยากาศ
แล้วครับมึงแดกกันมากี่จานเลยชิบหาย
สรุปแล้วเดี๋ยวกูต้องถอดรองเท้าแล้ว
นี่ก็เดินฝั่งนี้
ไปถือดิไปถ่ายต่อให้ด้วย
นี่หัวอาหาร
ยังไม่เห็นกูเลย
นี่
เหนื่อยมากครับวันนี้เหนื่อยแบบ
สุดยอด
ยกแป๊บเดียวเองครับน้องยกหมดเลย ต้องถอดรองเท้าแล้วครับไป
ไป
ออกทริป
โทรศัพท์ตกน้ำนะ เรียบร้อยนะ